ไม่ใช่มึงหลอน
เรื่องควยเนี่ย
มึงหลอนเพื่อนมึงหลอนหลอนเพื่อน
นี่ก็ควยไอ้สัตว์
อันนี้เป็น first เปิดวันที่สองไหม Tarkov ประตูไม่เปิด
วันที่สองคนแม่งเลเวลสิบกว่าแล้วเนี่ย
ใช่ เราเพิ่งมาเล่น
เรายังเลเวลหนึ่งกันอยู่เลย
แล้วเรามาเล่น scav ภาพ ดูลื่นมาก
ไปทางนู้นดีกว่าปะ
ไป ไม่มีใครมาไขกุญแจ
มันเพิ่มไอ้นี่มาตู้นี้มาเปล่าวะ
ไม่ไม่มีอยู่แล้ว
ต่อ โอ้ตรงนี้ปิดประตูได้ด้วย
ถ้าเราฝนตกตกกันมาดิ
เอาไงจะเช็คม้าหรือว่าจะวิ่งตรง มีมีทางหนึ่งให้เลือกคือออกซ้ายขึ้นรถไฟไปแล้วก็วิ่งตรงไป
โอ้กระเป๋าก็ไม่มี
แต่หมอกเยอะอยู่นะวิ่ง ตัดได้นะเนี่ย
เออหมอกเยอะไปไปลุยเข้าตึกดีกว่าโล่ทุกตึกเลย มองอะไรชัดขึ้น นะไม่เหมือนตอน
ศพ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 
แต่ที่แล้วมีกระเป๋าป่ะ
เกาะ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 
เฮ้ย เอาไปก่อนเลยกูดูข้างในก่อน เฮ้ยคนมา นี่ไล่มัน กู
เจ็บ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 
เก็บไปเก็บไปกูต่อ กูอ้อมนะกูอ้อมนะ
เอายัง
กูอ้อมกูอ้อม อ้อมไปข้างหลัง รอรอที่รอ ที่รอ
ตายมันตายมันตาย
กูเช็คในห้องน้ำก่อน
ตัวนึงมีตัวนึงตรงบันได
เหรอ เดี๋ยวกูเล่นเอง
ตรงบันไดตรงบันได
กูเข้า
ข้างหลังก่อน
เดี๋ยวกูเข้าอีกฝั่งของรถ
อ๋อเดี๋ยวกูเช็คข้างบนบันไดอะนะกูเลือดไหลกูเลือดไหล
อยู่ในห้องใช่ไหมเออเออกูมากูมากูกูกูมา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 กูเองกูเอง
ไม่มีไม่มีไม่มี มีมีเลือดไหลป่ะมีเลือดไหลป่ะ
ใหญ่เหรอ
ไม่ไม่รู้ใหญ่หรือเล็กไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูใส่ในตัวนี้ที่นี่ให้
ใส่ใน pocket ก็ได้
ใส่
เดี๋ยวลองเล็กก่อนนะ
โอ้ pocket เต็มไอ้เหี้ยมึงเอาในนี้ไป อ่า pocket pocket ไป pocket เดี๋ยวกูคุ้มกันให้ไป
ใหญ่หรือเล็กวะเล็ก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 
เล็กไม่มีมีแต่ใหญ่
กูมีกูมีกูดึงมาละ เหี้ยกระดูกแตกโอ้มีใหญ่ด้วยไอ้สัตว์เอ้ยทั้งสองเลย
เออมึงก็พันไปดิ
หามืออะไรสัตว์
เออ มึง
เเลือดดูดไหลละ
เออ
มึงเอาดิมึงเอาดิของอะกระเป๋าอะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยววางกระเป๋าก่อน เอาเอางอปืนเลย
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอามึงเก็บไปก่อนมึงยิงได้อะ
มึงเอาเวทไปก่อนมึงเอาเวทไปก่อนเอาไปเลย
เวทกูมีแล้ว
ค่อยไปหาใหม่
เวทเวทมีแล้ว
ใส่กระเป๋าไว้ดิเอาไว้ยัดของดิ แต่มีของของในเว็บไง
ไปไปขึ้นข้างบนดีกว่า
เช็คไปเช็ค
ข้างบนมีคนตายหนึ่งกูเคลียร์ชั้นบนสุดนะ
เคลียร์นะเคลียร์กูเคลียร์ชั้นสอง
เออ อืมมา
ชั้นสองไม่มี
มึงวิ่งเหรอ
กูวิ่ง
เออโอเค ชั้นสามไม่มี
ไอ้ยาเฮียเอ้ยไปตึกพยาบาลนะ
เออ เฮ้ยเอยามันเคย drop ข้างบนเดี๋ยวกูหายาแป๊บนะกูหายาให้ เคยได้ข้างบนนี้อยู่
เดินขึ้นไปนะ
ขึ้นไปเลย
ไป
มันไม่มีใครลืมหรอก เคยมี drop อยู่วางอยู่ตรงโต๊ะตรงนั้น มันคือไปถึงแล้ววะ รถไฟ
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนดาดฟ้าหายา ไม่ไม่มีไม่มี
ตึกพยาบาลปะไป
ไปไป
เปิด หน้ามีเฮียอะไรละ
เดี๋ยวกูวิ่งนำให้มึงเลือดน้อยไหมเหรอ
เออ
ไปทางนี้ได้ใช่ไหมติ
ออกนี่ออกนี่ออกนี่
ฮะ เฮ้ย มึงรอหน้าประตูเดี๋ยวกูเข้าไปเอง
เข้าเลยเข้าเลย ไปดิน โอ้ได้ว่ะได้ว่ะ
เออ เออมีไว้ในนี้ก็มีอันนึง
เข็มด้วยพอดี พอดีแม่งตาลายสัตว์
มี painkiller ด้วย
ไอ้ killer มึงเก็บไว้ก่อนเลยมึงเก็บไว้เลยกูเดี๋ยวกูฉีดมอร์ฟีนเอา ฉีดมอร์ฟีนนะหนึ่งสองสาม
ในใน
โจะ
ในในกระเป๋าคูโดไปหมดแล้ว
เดินไปเลยเดินไปเลย ลงไปเลยใต้ดิน
แต่แคปมันยังยิงเราอยู่ปะ
สิยิงกูแต่ไม่ยิงมึง
โอเคคุณนำ ระวังแผ่นเหล็กนะ
แขนดำทั้งสองข้างเลยกู มอร์ฟีนเหลือกี่นาที ร้อยวิสอง
พอพอพอ เฮ้ย คนวิ่ง
หน้าข้างหน้าข้างหน้า
เอ่อ อยู่ตรงเหล็ก
ออกซ้ายมานะ
เออเอาไปเลย ข้างบนไม่มี ในห้อง มีศพบานเลย ตีเราตรงนั้น
ซ้ายกูซ้ายกูไอ้แค่ซ้ายเล็งซ้ายไว้
ในห้องเหรอ
เออในห้องในห้องใหญ่โถงใหญ่ ตัวกลางป่ะ
ไม่มี วิ่งวิ่งวิ่ง
ตายตายตาย
มาละ
ยิงป่ะ
ข้างหลังมามาหลบหลบหลบ
หลังมาเหรอ
ได้ยินเสียงข้างบน กูขึ้นไปเคลียร์เอง
อยู่ในห้องนะ
เออ ไปไหนวะ เมื่อกี้มึงเหยียบเหล็กปะ
ไม่ไม่ไม่ ปิดประตู
เออ
อยู่ในห้องกูอยู่ในห้องกูกูกูเข้ามาในห้องน้ำแล้วอะห้องที่มีห้องน้ำอะในห้องอะ
เออ กูวิ่ง เออ กูวิ่งไล่อยู่ รอ
พี่ป่ะ
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
อยู่ในห้องกูอยู่ในห้องกูกูกูเนี่ย
ไม่มี
เดี๋ยวไปปิดประตูก่อน
พอพอไปเดี๋ยว เดี๋ยวกูไปเคลียร์สุดสุดสุดนู้น
พี เอส ไอ้สัตว์
ของน่าจะอยู่ในตัวนั้นหมดแล้วอะมันโดหมดแล้ว
มีไม่มี
ในตัวที่เรายิงตายนะ
เออเนี่ยโดอยู่เนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีเหรอ อ้าว แสดงว่ามันเอาไปหมดแล้ว
คนอื่นเอาคนอื่นเอา คนอื่นไม่มีศพในศพไม่มีเหรอ
มีแต่เวทเหลือเวทปืนหายหมด
เออไม่มีอะไรจริงวะ
ไม่มีอะไรเลยเอาไปหมดแล้ว
เออค้นกล่องใหญ่ยัง
ยังยัง
ค้นที่กล่องใหญ่อะ
ไอ้คนผิดยืนเฉยเลยกูในกล่องใหญ่ยังมีอยู่แสดงว่ามันรีบยิงรีบรีบไป
เม็ดใหม่เหรอสแกนไม่เจอ ใส่ปะ อะ เหี้ยอะไรแล้วเพื่อน
อืม ไป ออกตรงนั้น
ออกไหนออกไหน
ออกตรงนั้น
ทันเทียน
ไปหาต่อ ไปตึกไอ้ใต้ดิน
ดูจุดออกก่อนมึงดูจุดออกก่อน
เอ้า
ดูตรงนี้แป๊บนึง
โอ้เมาส์กำแพงแตก
โอเค หน้ากูเริ่มลายแล้วเพื่อน
เอายาไหม
ตามเลย
เอายาไหม
แอนเหรอ
เออเอาไหม เอาเอาเอาไว้เอาไว้วิ่งไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้นะ
เอามาเม็ดเม็ดหนึ่งมา เออเออ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ใช้ตอนสำคัญ ศพคน ศพคน
ศพกูปะเนี่ย ศพกูแค้น
เนี่ยนะ
เออศพกู ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนสั้นไม่ใช่มึงเอาเลยปืนสั้นอ่ะเอาเลย เอาเลยเอาเลย
แสดงว่าวิ่งเพิ่งวิ่งขึ้นไป
อ้าวกูเพิ่งสังเกตชื่อไอ้สัตว์กูลูกซองใหม่นี่หว่า ปืนกูเนี่ยลูกซองใหม่
เออ
ตบไป
ไม่มี
มีอะไรป่ะ
ไม่มีอะไรเปิดไปแล้ว
ไอ้ปืน
มันมีกุญแจด้วยเหรอวะ
ปืน
เออ
เอาป่ะ
เป็นไร
ไม่เอากูเอาไอ้สัตว์
เอาไปดิ
เอ็มสี่ ไป
มันมีกุญแจเปิดได้ไงวะ
เอาก็มันฟาร์มเวลสิบกว่ากันแล้วเพื่อน
ไป ไปถึงหน้าฮอไหม
ไปเลยขึ้นไปขึ้นไป ไปเร็วๆเลยไปเร็วๆเลย
ไปถึงหน้าฮอไหม หรือว่าออกเลย
นะ
ออกเลยไหม
แล้วแต่อะเอาไงอะ
ออกเลยได้ไหม
อ่ะแดกแดกแดกแล้วออกมาแดกแล้วออก
เออ แดกเลย กูมีอยู่แล้วกูมีอยู่แล้ว
เอามีอยู่แล้วเหรอ
กูพลังเต็มกูวิ่งไวอยู่แล้ว
เอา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 ไป ได้ปืนป่ะ
ได้
ได้ปืนอะไรบ้างอะ
เอเคปืนพกพอแล้ว
เอา เอส เค เอส ไปอีกกระบอกไป
มาเอามา
เอาไปเอาไปแบ่งกันแบ่งกัน
วิ่งออกเลยพี่ ภาพดีขึ้นนะ
ภาพมันดูง่ายขึ้นป่ะ
ใส ใสขึ้น ง่ายขึ้น
ใต้ดินมันสว่างขึ้นเนาะ
ใช่ใช่มุมมืดมืดอ่ะ โอเค จบ ปิ๊ง